ได้แม่น้ำไม่ี้ที่บ้านมีไเกียรติวนน้ำนั่งวนน้ำนน้าเดี๋ยวาเดี๋ยาเานั่ก่าตวน้ำนสวนน้ำนัอนาไม่เหนไม่เห็นล่ะซ่มันอาบอ่ะซ่งนั้มันซบ้าแตเองมายืนเต้นตรงนี้เห็นตรงนี้มาเต้นเด้อเต้ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิหลาพาแซบ by บ Annie มาก k i ค่ะพี่น้องจา้าเมื่อนีลาเดมมีโอกาสมาบานเนาะค่ะกับผ้าคุณแม่ม้างนั่งกินเขาอยู่ริมน้ำค่ะมองนี้เขาก็เอิญว่าเป็นบึงเกลือเด้อค่ะเป็นริมน้ำค่ะพี่น้องเป็นลานอาหารซื้อว่าแพ่บินลี่ค่ะบึงเกลือร้อยเอ็ดนี่แต่เมนูเซ่บๆทั้งนั้นเลยจ้าพี่น้องหลาชิพ้างานต้องไปเบิ่งข่าว,ว่าเป็นแพ่แบบใด จริงๆนะสิพื้นสิตำก็นี่ได้ค่ะพี่น้องแต่ว่าอันนี้น้ำขึ้นค่ะ,ะแผ่ก็เลยดูสูงขึ้นค่ะพี่น้องอแต่จริงๆมันก็คือเก่าล่ะเพียงแต่ว่าน้ำขึ้นม,นมันก็เลยขึ้นมั่นแนบเป็นโอ้อมันลอยขึ้นน้่นเฮ้ยมิกดีไหมกิน,ข,นข้าวริมน้ำกินข้าวริมน้ำเล คุณยายถูกใจไหมเฮ้ยน้ำน้ำสาวกอนสี่มาเบิงกันจ้าว่ามือนี่สั่งหยังกินแน่อร่อยไหมคะคุณยายอร่อยไหมคะนุองมีกอร่อยไหมคะปลาเผาก็ตัวเบล์สซุตำกุ้งสดแ่บๆกุ้งเผาพร้อมแน่แมน่ตัวสามมาเปรี้ยวๆอ่ะ ปลาเผาแบบเ,ลเลบลเลอร์เบลเลอร์มาลาไม่คิดจามาจา่แม่นะีหอแม่ยู๋อแ่ยูเรแม่ยอแม่ยแม่ยแม่ยหม่ยแม่มยเออหยยงเมหร่ยู๋่รมย่ยมาา่ยูม่ยรอแม่ก็เแม่หมเลยออ ต้มกุ้งสดแบบยั่ยๆเลยใส่มะกอกด้วยโอ้ยแซ่บหลายเี่ยมันคืออันหนึ่งอะฮะเนี่นหนูลองเปิดดูสิว่ามันอะไรอยู่ข้างในอะไรกุ้งอ้ากุ้งเต้นเฮ้ยเต้นแบบปะใจว้ายปิดไว้ก่อนลูกปิดไว้ก่อนกุ้งเต้นแบบปะใจมากแม่เอาบ้งกุ้งเต้นฮย แม่เบิ้อ๋อเป็นบะไรสกินท่านาไ่าเช็คินแม่มัน่ยับดูดิมันก็ยับอยู่หรอแม่ไยับอันนีนั่งออก็ถอยแห้งหลายเราตามแม่กินของพีย กุ้งเต้นจ้าขุยค่ย่ิน้ำดื่มจ้าอ้้เอาเอาเาแม่ละโอ้าี่ก็ปสุกหลายปาดิท่หนึ่งเร็วเร็วีป็นามเคลียกังเรียบร้อย ยังได้กินแต่ขนมกกินหวานาแม่อาหารหลักรลอยยูปหลักรลายอร่อยแห้งก้อร่อยแห้งนีม่มาดิแล้แม่จะพาไปนอนห้องแอร์เย็นๆเอาปลา ป้าคะอร่อยที่มิ้งกินอย่ว่มีกุ้งมินี่เนกินรตัวน้องคะเห็นแวพี่สั่งต้มยำกุ้งไป่บอไดนเหตบ่อค่ะบเห็ดพิเยนเป็นต้มยำต้มยำปนี้เนื้อตี่ร้าาอี่งต้มยำกุ้งไต่่าบ่ไบ้เห็ดันบ่ถ้าน้าได้เห็ดพิเยเป็นต้มยำปนี่้าเห็ดแล้ก็บ่เต็มต้มยำป้า่ำๆว้าว ร้อนๆเดี๋ยวซดน้ำด้วก่อนทานยิจ้านเลยสวยนามโอ้โหต้มยำปลาโอ้โหควันหงอยหวนเลยโอ้โหหอนแห้งนี่บ้านไกลเตือที่ได้แม่น้ำนี่บ้านมีไอกียดดูน้ำน้ำเดี๋ยวสวนน้ำน้ำไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวเดี๋ยวข้าวต้มน้า,าก,ก่อน ตัวหนามน้่ตัวน้ำนั่มอูอยู่เลไม่เห็นไม่เห็นหล่ะซมันอาบอ่ะมาสอนเรื่องนันั่สอนบ้แบแองบ้าวยงนโหแซบบางจริงรูหรว่าอัดวิดีโอถ่ายรูปเถ่ายรูปมุมถ้ายกลมๆอ่ะหนึมยน้องมินด้วยถ่ายน้องมินด้วยจะถ่ายยังไงอ่ะ ก็ขีดแท่งเอาวิด uh, ีโอที oh, ่ว uh, ิด mm. ีโอที่น้องกรีดอีกนี้วิดีโอส้เอาขีดไหมะีดแอ้โเอาไหมสั้นไหมสั้นไหม He <laughs>